สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะพบกับครูปูคนเดิมค่ะไม่เปลี่ยนคนใหม่นะคะเราพบกันในวิชาเดิมค่ะการงานอาชีพนะคะในระดับชั้นป.3 นั่นเองค่ะวันนี้พบกันในวันที่ 4 พฤศจิกายน 2564 ค่ะเราพบกันนะคะกับหนังสือเล่มนี้เล่มเดิมค่ะการงานอาชีพนะคะวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนะคะแล้วก็หน่วยการเรียนที่เท่าไหร่นะคะเราไปดูกันเลยค่ะ ในส่วนของระดับชั้นป.3 นะคะเราจะเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นั่นเองค่ะเรื่องของงานช่างนะคะเนื้อหาที่เราจะเรียนกันนะคะก็จะเป็นเรื่องของการบำรุงรักษาของเล่นและการซ่อมแซมของใช้ส่วนตัว ตัวอย่างการบำรุงรักษาของเล่นและการซ่อมแซมของใช้ส่วนตัว แล้วก็ประโยชน์ของการบำรุงรักษาของเล่นและการซ่อมแซมของใช้ส่วนตัวค่ะ การบำรุงรักษาของเล่นและการซ่อมแซมของใช้ส่วนตัวนะคะของเล่นนั้นเมื่อเราเล่นก็ช่วยในการพัฒนาทางด้านกล้ามเนื้อทางด้านสติปัญญานะคะแล้วก็ทำให้เรารู้สึกสนุกสนานเพลิดเพลินด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์พลาสติกตุ๊กตาผ้าของใช้ส่วนตัวนั้นก็จะมีในส่วนของกล่องดินสอเสื้อผ้าแก้วน้ำพลาสติกนะคะของเล่นของใช้นะคะที่ใช้งานเป็นประจำอาจจะเกิดการชำรุดได้หรือว่าเกิดการเสียหายได้นะคะไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนหลุดเกิดการแตกหักหรือว่าเกิดการฉีกขาดได้นะคะดังนั้นเราจึงต้องรู้จักบำรุงรักษาแล้วก็ซ่อมแซมอย่างถูกวิธีด้วยนะคะเพื่อให้สิ่งของนั้นใช้งานได้นานขึ้นค่ะของเล่นของใช้นะคะส่วนใหญ่แล้ว อาจจะเกิดการชำรุดเสียหายได้ตลอดเวลาเลยนะคะแต่ว่าสาเหตุของการชำรุดการเสียหายนั้นมีอะไรบ้างล่ะเราไปดูกันค่ะ สิ่งที่ทำให้ของเล่นของใช้เกิดการชำรุดเสียหายนะคะ ก็จะเป็นการเล่นหรือการใช้งานที่ผิดวิธีนั่นเองค่ะ เช่นทำให้ของเล่นตกพื้น ทำให้ชิ้นส่วนแตกกระจายนะคะ หรือว่างัดแงะหรือแกะชิ้นส่วนต่างๆของของเล่นของใช้โดยที่ไม่อ่านคู่มือนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อเราเล่นแล้วหรือใช้งานแล้ว ไม่เก็บไว้ที่เดิมนั่นเองค่ะ ก็อาจจะทำให้ชิ้นส่วนต่างๆหายได้นะคะ ถ้าต้องการให้ของเล่นของใช้ยังมีสภาพดี ไว้เล่นอยู่นะคะ หรือว่าไว้ใช้งานอยู่ ให้ใช้ได้นานนะคะ ควรที่จะบำรุงรักษาอย่างถูกวิธีด้วยนะคะ เรามาดูกันสิคะว่าเราจะทำอย่างไรนะคะ ก็คือสำรวจชนิดของวัสดุที่ใช้ทำของเล่นของใช้ที่ชำรุดนะคะ เพื่อจะได้บำรุงรักษาและซ่อมแซมได้อย่างถูกต้องแล้วก็เหมาะสมด้วยค่ะ เราจะต้องศึกษาคู่มือหรือคำแนะนำการใช้งานนะคะ ที่แนบมากับของเล่นของใช้นั้นนะคะ เพื่อที่เราจะใช้งานได้อย่างถูกต้องแล้วก็บำรุงรักษาได้อย่างถูกวิธีนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วเราก็ต้องตรวจสอบลักษณะการชำรุดของของเล่นของใช้ เพื่อจะได้บำรุงรักษาและซ่อมแซมได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนั่นเองค่ะ การบำรุงรักษาหรือซ่อมแซมของเล่นของใช้ให้นำกลับมาใช้งานได้นะคะ หรือว่านำมาเล่นได้อีกนั้นนะคะ จะต้องคำนึงถึงเรื่องต่างๆดังนี้นะคะ ก็จะเป็นต้องเก็บรักษาอะไหล่ต่างๆหรือชิ้นส่วนที่ชำรุดไว้ด้วยนะคะ เพื่อนำมาซ่อมแซมและประกอบใหม่ให้ใช้งานได้ดังเดิมนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการซ่อมแซมนะคะ โดยต้องใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมืออย่างระมัดระวังด้วยนะคะ เวลาที่เราใช้วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ เราไม่ควรที่จะหยอกล้อกันหรือว่าเล่นกันนะคะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ แต่ถ้า เราเล่นกัน เราหยอกล้อกันขณะที่เราใช้วัสดุอุปกรณ์หรือเครื่องมือนะคะ ก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นั่นเองค่ะ และต่อมาค่ะ จะเป็นในเรื่องของการใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมืออย่างประหยัดและรู้คุณค่านะคะ โดยเราจะใช้เท่าที่จำเป็นนะคะ ใช้อย่างถูกวิธี แล้วก็หมั่นบำรุงรักษาและซ่อมแซมนะคะ เมื่อเกิดการชำรุดนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะคะ โดยที่เราไม่ต้องซื้อวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือใหม่ค่ะ ข้อต่อมานะคะ เราจะต้องทำงานด้วยความประณีตนะคะ ละเอียดรอบคอบนะคะ แล้วก็ตรวจผลงานนะคะ ตรวจสอบดูสิคะ ถ้าหากเกิดข้อบกพร่องต่างๆ หรือว่าถ้าเราพบข้อบกพร่องนะคะ เราก็ต้องรีบแก้ไขโดยทันทีนะคะ แก้ไขให้เรียบร้อยนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะต้องทำความสะอาดและจัดเก็บวัสดุอุปกรณ์ เครื่องมือที่ใช้ในการบำรุงรักษาและซ่อมแซมของเล่นของใช้นะคะ รวมถึงบริเวณที่ทำงานให้เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะคะ การใช้และบำรุงรักษาของเล่นและสิ่งของเครื่องใช้เครื่องมือต่างๆ อย่างถูกต้องปลอดภัยนั้นนะคะ จะทำให้สิ่งของเครื่องใช้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะคะ กระบวนการในการบำรุงรักษาเครื่องมือเครื่องใช้ที่ถูกต้อง เราก็จะต้องทำดังนี้เลยค่ะ ก็คือใช้ให้ถูกวิธีนะคะ คือใช้ให้ถูกหน้าที่และก็ขั้นตอนการใช้ด้วยค่ะ โดยจะต้องศึกษาวิธีการเล่นหรือวิธีการใช้ด้วยนะคะ เช่น การเล่นจิ๊กซอว์นะคะ ตัวต่อไม่ควรเล่นและจัดเก็บปะปนกับสิ่งของอื่น เมื่อเล่นเสร็จแล้วนะคะ ควรเก็บเข้าชุดหรือใส่ในกล่องของเล่นด้วยนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ป้องกันการสูญหายได้ด้วยค่ะ ต่อมานะคะ เราก็ต้องใช้ให้ปลอดภัยนะคะ คือควรตรวจความพร้อมของสิ่งของที่จะเล่น หรือจะใช้ว่าอยู่ในสภาพที่ใช้ได้หรือไม่ ชำรุดหรือไม่นะคะ ขณะใช้ต้องเป็นไปด้วยความระมัดระวังนะคะ ไม่ควรวางของไว้เกลื่อนกลาดนะคะ หลังจากใช้แล้วควรที่จะทำความสะอาดและเก็บไว้อย่างเป็นระเบียบค่ะ ต่อมาค่ะ ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด คือใช้ตามระยะเวลาที่จำเป็นนะคะ รู้ว่าควรใช้หรือเล่นเวลาใดนะคะ และใช้อย่างทนุถนอมนะคะ เพื่อยืดอายุการใช้งานด้วยค่ะ เรามาดูในส่วนของการบำรุงรักษาของเล่นนะคะ นักเรียนควรที่จะดูแลรักษาของเล่นนะคะ เพื่อให้ของเล่นนั้นสะอาดดูใหม่อยู่เสมอนะคะ แล้วก็น่าเล่นอีกด้วยนะคะ แล้วก็ยังสามารถใช้งานได้นานเล่นได้นานนะคะ แล้วก็มีความปลอดภัยด้วย เมื่อนำของเล่นมาเล่น เราจะต้องรู้จักการบำรุงรักษาของเล่นด้วยค่ะ ก็จะมีในส่วนของของเล่นที่เป็นแก้วและปูนปลาสเตอร์นะคะ ต้องไม่โยนหรือขว้าง หรือวางกระแทกแรงๆนะคะ เพราะว่าการกระทำเหล่านี้ทำให้สิ่งของนั้นชำรุดเสียหายได้นะคะ ในส่วนของของเล่นที่เป็นกระดาษนะคะ หรือใช้แบตเตอรี่นะคะ ต้องไม่ให้เปียกน้ำนะคะ หรือไม่ให้ใกล้เปลวไฟด้วยค่ะ เพราะว่าจะทำให้เกิดการชำรุดเสียหายได้นะคะ ส่วนกระดาษก็จะเปียกน้ำได้นั่นเองค่ะ ของเล่นที่เป็นตัวต่อจิ๊กซอว์นะคะ เวลาเล่นควรวางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ไม่ควรเล่นหรือจัดเก็บปะปนกับสิ่งของอื่นๆนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ค้นหาได้ยากนะคะ เวลาที่จะเล่น หรือว่าอาจจะเกิดการเสียหายหรือสูญหายได้นะคะ ในส่วนของของเล่นที่เป็นผ้านะคะ เช่นตุ๊กตาแบบต่างๆนะคะ ไม่ควรวางในที่สกปรกนะคะ แล้วก็อย่าให้เปียกน้ำนะคะ แต่ถ้าเปียกน้ำต้องตากให้แห้งเลยค่ะ เพราะตุ๊กตาผ้าจะสกปรกได้ง่ายนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดการขาดนะคะ เราก็ควรที่จะใช้เข็มกับด้ายนะคะ เย็บซ่อมแซมให้มีสภาพที่เหมือนเดิมค่ะ ต่อมาของเล่นที่เป็นอันตรายนะคะ มีคมและปลายแหลมนะคะ เช่น ปืนอัดลมนะคะ ดาบนะคะ ดาบพิฆาตอสูร นี่นะคะ ห้ามนำมายิงใส่กันนะคะ ห้ามนำมาตี มาฟาด หรือว่าแทงกันนะคะ เพราะอาจทำให้ได้รับบาดเจ็บได้ค่ะ นักเรียนนำใบงานที่ได้รับไปเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2564 ขึ้นมาเลยนะคะ ก็จะมีชื่อนามสกุล ชั้น เลขที่นะคะ นักเรียนเขียนให้ครบค่ะ และโจทย์บอกว่า นักเรียนเรียงลำดับขั้นตอนวิธีการบำรุงรักษาของเล่น และการซ่อมแซมของใช้ส่วนตัว โดยเขียนตัวอักษรลงในช่องว่างนะคะ หรือว่าในวงกลมนั่นเองค่ะ ก็จะมีกอไก่ ตรวจสอบสภาพของเล่นหรือของใช้ว่าชำรุดส่วนใด ขอไข่ บำรุงรักษาหรือซ่อมแซมของเล่นหรือของใช้ให้มีสภาพเหมือนเดิม คอควาย พิจารณาดูว่าของเล่นหรือของใช้ทำมาจากวัสดุประเภทใด งองู ศึกษาคู่มือหรือคำแนะนำการใช้งานของของเล่นหรือของใช้นั้น จอจาน ทำความสะอาดและจัดเก็บวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ในการบำรุงรักษาของเล่นและซ่อมแซมของใช้นะคะ นักเรียนนำตัวอักษรนะคะ ก็คือกอไก่ ขอไข่ คอควาย งองู จอจาน มาเติมลงไปนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนที่ 4 แล้วก็ขั้นตอนที่ 5 นะคะ เติมลงไปนะคะ ขั้นตอนที่ ก็คือคอควายนั่นเองค่ะ พิจารณาดูว่าของเล่นหรือของใช้ทำมาจากวัสดุประเภทใดนะคะ ขั้นตอนที่ 2 ก็คืององูค่ะ ศึกษาคู่มือหรือคำแนะนำการใช้งานของของเล่นหรือของใช้นั้น ขั้นตอนที่ 3 ก็คือกอไก่ค่ะ ตรวจสอบสภาพของเล่นหรือของใช้ว่าชำรุดส่วนใด ส่วนขั้นตอนที่ 4 คือขอไข่ค่ะ บำรุงรักษาหรือซ่อมแซมของเล่นหรือของใช้ให้มีสภาพเหมือนเดิม และขั้นตอนสุดท้ายก็คือ ขั้นตอนที่ 5 นะคะ ก็คือจอจานค่ะ ทำความสะอาดและจัดเก็บวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ในการบำรุงรักษาของเล่นและซ่อมแซมของใช้ค่ะ นี่ก็จะเป็นใบงานที่ครูให้ไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะ ต่อมานะคะจะอยู่ด้านล่างนะคะของข้อเมื่อสักครู่นี้นะคะ โจทย์บอกว่านักเรียนสังเกตภาพของเล่นที่ชำรุดแล้วตอบคำถาม โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องว่างนะคะ หน้าข้อความที่ถูกต้องนะคะ นี่จะเป็นรูปภาพนะคะ ของเล่น ดูสิคะว่ามีสภาพเป็นอย่างไรนะคะ ของเล่นในภาพชำรุดอย่างไรนะคะ ระหว่างชิ้นส่วนของเล่นแตกหักกับสกรูที่ใช้ยึดชิ้นส่วนของเล่นหลุดออกมานะคะคำตอบก็คือสกรูที่ใช้ยึดชิ้นส่วนของเล่นหลุดออกมานั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ นักเรียนจะซ่อมแซมของเล่นนี้อย่างไร ก็จะมีใช้ไขควงขันสกรูยึดชิ้นส่วนของเล่นให้แน่น ใช้กาวติดชิ้นส่วนของเล่นที่แตกหักเข้าดังเดิมนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อแรกค่ะ ใช้ไขควงขันสกรูยึดชิ้นส่วนของเล่นให้แน่นนั่นเองค่ะ วันนี้ครูก็ให้ทำเพียงแค่แผ่นเดียวก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันในสัปดาห์หน้าอีกนะคะ วันนี้นะคะ ครูปูได้สอนจบแล้วนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะทบทวนบทเรียนนะคะ และในส่วนของการสอบแต่ละสัปดาห์นะคะ ทุกวันศุกร์นะคะ สัปดาห์นี้วิชาการงานอาชีพยังไม่มีการสอบนะคะ แต่ว่านักเรียนจะต้องสอบในส่วนของวิชาอื่นด้วยนะคะทำให้ครบนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ช่วงนี้ดูแลรักษาสุขภาพของนักเรียนด้วยนะคะ วันนี้ครูปูก็ขอบอกว่าสวัสดีค่ะ